ริสพยายามคริสทำการบ้าน แต่ถ้าเกิดบอกว่าคริสตีโจทย์ผิด แล้วทำให้คริสทำให้เด็กคริสออก คริสก็พยายามเต็มที่ที่สุดแล้ว
เล่นอะไรกันอะ พี่ไม่เข้าใจ มันมันคืออะไรแล้วเมื่อกี้คืออะไร
เพื่อให้เกด
ไม่ไม่ไม่บีบีอะ
ตามใจค่ะไปเด็กไป
ตามกระแสโซเชียลเยอะเกิน
เด็กๆไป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 
เดี๋ยวใครดูนะอาทิตย์หน้า พี่เกดจะเล่นเกมให้ดู ที่เล่นไม่เป็น แหลม มันตัดออกแน่ แข็งสุดอะอาทิตย์หน้า ตัดออกแน่ วันนี้บี ไม่ตัดกวางออก ไม่มีทางที่จีชาหรือลิลลี่มาเดิน Final Walk เราจะแข่งมาเปรียบมาเทียบ กับกวางได้เลย เจสซี่ก็ไม่ได้
เขาชนะมากกว่าพี่คริสแค่ครั้งเดียว จะมาปีกกล้าขาแข็งอะไรขนาดนั้น
สุดท้ายพี่วีเขาไม่ได้ใจร้ายขนาด
ไม่ได้หรอกน้อง ขนาดเขาเป็นเพื่อนพี่พี่ยังเดาใจเขาไม่ได้เลย เวลามันเป็นวิลิตี้อะตัวจริงมันก็คงออกมาแล้วมั้งคะ